อย่าให้ความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานความสำเร็จของคุณ บ่อยครั้งที่เราถูกกรอบความคิดเรื่องความสำเร็จมาครอบงำไม่ว่าจะเป็นมีเงินเดือนเท่าไหร่ต้องมีตำแหน่งอะไร มีบ้านหลังใหญ่แค่ไหน หรือมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่นั่นคือความสำเร็จของใคร และมันมีมูลค่ากับชีวิตของคุณจริงหรือเปล่า แท้จริงแล้วความสำเร็จในชีวิตไม่มีคำนิยามตายตัว และไม่มีมูลค่าที่สามารถตีเป็นตัวเลขได้ชัดเจนแบบที่คุณเห็นจากทรัพย์สินภายนอกของใครบางคน มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่คุณเท่านั้นให้คำนิยามกับมันได้ อย่าให้ความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานความสำเร็จของคุณ นี่คือจุดสำคัญที่สุดที่คุณต้องตระหนักความสำเร็จของแต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่ควรถูกนำมาเป็นบรรทัดฐานให้คุณกดดันตัวเอง เพียงเพราะบริบทชีวิตมันต่างกัน แต่ละคนมีจุดเริ่มต้นโอกาสและอุปสรรคต่างกัน หรือว่าคุณค่าที่ยึดถือต่างกัน บางคนความสำเร็จคือเงินทอง แต่บางคนอาจจะเป็นสุขภาพที่ดี หรือครอบครัวที่อบอุ่น ลองใช้เวลาทบทวนและหาคำตอบด้วยตัวเอง อะไรคือสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดในชีวิต เงินทอง ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือความสงบสุขทางใจ คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหนในอนาคต วันนี้คุณให้ความนิยามความสำเร็จในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง ลองแบ่งปันความคิดของคุณลงดูในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ